ผมค่อนข้างมีความมั่นใจนะครับว่าผมน่าจะเป็นช่องสุดท้ายที่ทำการ Unbox รีวิวรองเท้ารุ่นนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza กับผมแป๊บอีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไป Unbox แกะกล่องเล่าเรื่องนะครับ รองเท้าวิ่ง Super Shoes นะครับที่เปิดตัวมาแล้วน่าจะเกือบ 1 ปีเต็ม 1 ปีเต็ม นั่นก็คือ Puma Deviate Nitro Elite รุ่น 2 Nitro Elite 2 นะครับที่อยู่ในกล่องนี้นั่นเอง ก็เริ่มจากกล่องสั้นๆนิดนึงได้ไหมครับ เพราะว่าผมชอบมันนะ กล่องเป็นสีแบบดำดุอ่ะ ดำดุเลยนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์เสือพูม่านะครับ Nitro Elite นะครับที่เป็นเทคโนโลยีโฟม super foam ของเขานะครับ มีคำว่า Run นะครับ เป็นไล่เป็นสีแบบสีอะไรวะเนี่ย สีฟ้าๆเนาะ กล่องมันจะดำๆดุๆนะ แล้วก็มี นี่มีราคากับไซส์บอกไหมบอกอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น 9 US นะครับ รวมถึงวันที่ผลิตด้วยนะ 15 กุมภาเกือบปีแล้วไหมนี่ผลิตมาเกือบปีแล้วนะ แล้วก็เพิ่งเอามาแกะกล่องอันนี้ ที่บอกว่าชอบนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นรองๆลงไปอย่างตัวเนี้ย Nitro 2 นะครับ ที่ไม่ใช่รุ่นท็อปนะ ก็จะเป็นกล่องแดงพูม่าแบบนี้ แต่ถ้าเป็นรุ่น Top Racing เลยนะครับ ก็จะเป็นกล่องลักษณะนี้เท่ๆไปเลยนะครับ มีป้ายเทียบไซส์อยู่ด้วยนะ ด้านหลัง เปิดเข้าไปดูกันเลยดีกว่า มาแล้วครับ และนี่ก็คือ Puma Deviate Nitro Elite 2 นะครับ คลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่ผมจะต้องหยิบขึ้นมาทั้ง 2 คู่ แล้วก็เล่าไปให้ฟังนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นสีพิเศษ สีใหม่เกือบใหม่ล่าสุดของเขาเลยนะ ที่ทำออกมา ข้างละสีนะ สีน้ำเงินข้างหนึ่ง สีชมพูแล้วกัน มันจะออกแบบแดงๆ ชมพูแดงๆอ่ะแต่เท่ดีนะ ก็เป็น2สีเลยนะ ใส่แล้วผมว่า โดดเด่นอ่ะพูดง่ายๆนะครับ อันนี้ขอเกริ่นกันก่อนนิดนึงได้ไหมครับ เกริ่นกันอีกแล้วช่องนี้ขยันเกริ่นเหลือเกินนะครับ ก่อนหน้านี้ในรุ่นที่1นะครับ รุ่น1ก็คือ Deviate Nitro Elite รุ่นแรกครับ ตอนที่ผมรีวิวไว้เนี่ย ผมเคยบอกว่านี่คือรองเท้า Super Shoes ที่ผมชอบมากที่สุด เข้ากับผมมากที่สุดนะครับ เพราะว่าผมชอบ feel โฟมนะครับ ชอบโฟม Nitro Elite ของเขานะ ก่อนหน้านี้โฟมที่ผมชอบที่สุดคือจะเป็น Zoom X มาตลอดเลย ครองอันดับ1มาตลอดเลยนะ เพราะว่าชอบในรุ่น Pegasus Turbo อ่ะ ยาวมาตลอดเลย จนได้มีโอกาสมาลอง Puma Deviate Nitro Elite รุ่นแรกนะครับ คือขึ้นมาเลยขึ้นมาสูสีกับ Zoom X เลยนะตอนนั้นนะตอนนั้นคือเทียบเท่าได้เลยนะครับหรืออาจจะเหลื่อมๆด้วยเพราะผมชอบในความที่มันมีความนุ่มยุ่นเขาเรียกอะไรไม่ได้นุ่มจนเกินไปนะครับมันอาจจะเด้งน้อยกว่าแต่ผมก็คือ ชอบโฟม Nitro Elite เรียกได้ว่าแทบจะแซง Zoom X มาเลย อันนี้ดอกจันไว้ข้างล่างนิดนึงนะครับก่อนที่จะมาเจอ Lightstrike Pro ใน Adios Pro 3 นะ โอเคในตอนที่รีวิวในรุ่นแรกไว้ครับคือชอบมากแต่มันก็ติดอยู่บางเรื่องแล้วกันนะครับอย่างเช่นหน้าเท้ามันแคบเกินไปเพิ่มไซส์แล้วก็หน้าเหลือเยอะ นะครับรวมไปถึงอาการที่มันมีส้นกระเดิดส้นหลุดนะครับอันนี้พูดถึงรุ่นแรกนะเพราะฉะนั้นในรุ่นเนี้ยผมก็เป็นหนึ่งคนนะที่รอคอยการเปิดตัวของเขานะครับการพัฒนาในรุ่นที่2ของเขานะครับซึ่งเปิดตัวไปตั้งแต่เมื่อต้นปีนั่นแหละนะต้นปีก็เปิดตัวออกมาสี OG อะไรเนี่ยผมได้มีโอกาสไปลองในช็อปแล้วนะครับไปลองในช็อปก็ ลังเลเรื่องไซส์กันอยู่เหมือนกันนะครับเรื่องไซส์มันอาจจะคล้ายๆเหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปว่ากันเรื่องไซส์โดยละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเอาเป็นว่า ผ่านเรียกได้ว่าผ่านช็อป Puma ทีไรนะครับว่าบ้านผมอยู่ใกล้ๆ Central Westgate นะครับมันก็จะมี Flagship Store ของ Puma ด้วยเรียกได้ว่าผ่านช็อป Puma ทีไรผมต้องเข้าไปหยิบจับลองทุกทีนะครับสีนู้นออกมาแล้วสีนี้ออกมาแล้วนะครับสีไอฉลอง75 ปีก็สวยคู่นั้นเป็นคู่ที่เฉียดที่จะโดนมากที่สุดเลยนะแต่สุดท้ายก็ยังไม่โดนสักที จนมาเจอคู่นี้มันก็มีเหตุผลในการโดนแหละครับนี่เกริ่นไปก็ ปาเข้าไป5นาทีแล้วมั้งเดี๋ยวเราไปดูสเปคยังไงผมจะไปโดยเร็วแล้วกันนะครับแล้วจะไปเน้นเรื่อง on feet อีกทีหนึ่งครับ เรามาเริ่มจาก upper นะครับ upper ของเจ้า Puma Deviate Nitro Elite 2 นะครับก็จะเป็นผ้า mesh นะครับเรียกว่า Mono Mesh นะครับซึ่งแตกต่างจากรุ่นเดิมรุ่นเดิมเป็นอะไรอะแต่มันจะดูเป็นแบบใสๆเต็นๆกว่านี้ จะดูแบบว่า เหมือน feel คล้ายๆในรุ่นแรกนะพูดถึงรุ่นแรกอะมันจะเหมือนกับพวก ASICS Magic Speed Meta Speed อะไรพวกนี้ครับ Rocket X2 นะแต่ตัวนี้จะเป็นผ้าตะข่าย mesh นะครับซึ่ง ดูแล้วก็ โปร่งแสงนะครับไม่เท่ารุ่นแรกนะไม่เท่ารุ่นแรกนะครับแล้วก็วัสดุเนี่ยก็โอเคนะดูดีเลยนะครับเชือกเป็นแบบแบนๆเลยแบนแบบแบนๆจริงๆนะสองข้างได้ไหม แบนแบบราบไปเลยนะแล้วก็ตรงลิ้นรองเท้านะครับก็จะเป็นแบบแผ่นเป็นแบบบางนะแต่ว่าจะอาจเหมือนเป็นแบบ neoprene นะครับทั้งแผ่นนะ neoprene ก็คือเป็นวัสดุที่มันเหมือนแบบยางๆนุ่มๆหน่อยนะครับแล้วก็บริเวณตรงกลางเลยนะตรงกลางของลิ้นนะครับก็จะบุเป็นแบบฟองน้ำนุ่มๆนิดนึงนะครับบนลิ้นก็จะเขียนไว้ว่า Deviate เขียนแค่ว่า Deviate 2 นะ Deviate Elite 2 นั่นเองนะครับแล้วก็ลิ้นรองเท้า ไม่ได้มีการยึดติดกับตัวรองเท้านะครับแต่ว่าก็จะใช้วิธีเชือกนะครับเป็นตัวเชือกที่รั้งเอาไว้นั่นเองนะครับ Heel Counter นะครับจะขึ้นเป็นโครงแข็งนะเป็นโครงแข็งนิดนึง เนาะเปลี่ยนสีมั่งสลับสีไปเรื่อยนะเป็นโครงแข็งนิดนึงนะครับแล้วก็ภายในเนี่ยก็จะมีเป็นตัวนูนนะครับเป็นฟองน้ำนูนๆเอาไว้ล็อกข้อเท้านะครับซึ่งในรุ่นแรกอ่ะมันจะเป็นแค่อันเล็กๆนะสองข้างนะครับเล็กๆสองข้างซึ่งรุ่นแรกเนี่ยผมจะเจอปัญหาอาการส้นหลุดส้นกระเดิดนะครับอย่างที่บอกพอใส่ตรงไซส์ มันก็รู้สึกว่าแคบหน้าเท้าเกินไปนะครับพอเพิ่มไซส์ก็รู้สึกว่าส้นกระเดิดแล้วก็หน้าเหลือเยอะเป็นประหลาดๆเกี่ยวกับเรื่องไซส์นิดนึงนะครับเดี๋ยวไปลอง on feet แล้วบอกอีกทีแล้วกันเพราะว่าอันเนี้ยตัว ที่อยู่ใน heel counter นะครับตัวฟองน้ำตรงนี้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็ยาวเลยนะ ยาวล้อมข้อเท้าเราเลยนะครับด้านหลังก็จะมีตัวเป็น reflect สะท้อนแสงนะสัญลักษณ์ Puma นะครับแล้วก็เทคโนโลยีใน Puma นะครับที่เขาเรียกว่า power tape นะครับ power tape ก็จะอยู่ด้านข้างนี่ขึ้นมาตรงนี้นะครับเป็นการเสริมสร้างความมั่นคงแล้วก็เรียกได้ว่าโอบกระชับเท้าเรามากขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราเห็นเนี่ยมันจะมีโค้งๆตรงนี้นะภายในนี่แล้วก็มีเฉปไล่ขึ้นมาด้านหน้าด้วยนะครับมาจนถึงแกนตรงกลางตรงเนี้ยนะเป็นเส้นข้างๆนี้ก็มี เนาะเพราะฉะนั้น power tape เนี่ยถ้าเรามองไปข้างในอะครับจะเห็นเลยว่ามันจะ ค่อยๆไล่ไปรอบๆรองเท้าเราเลยนะครับแต่ข้างในเนี่ยในอุ้งเท้าด้านในเนี่ยครับก็จะเป็นแค่โค้งๆตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ลาย Puma ยังไงผมว่ามันก็เก๋าอะสัญลักษณ์ Puma ที่เป็นอย่างเงี้ย ผมว่ามันเท่นะอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีสัญลักษณ์รูปของ เสือ Puma สีดำนะทั้งสองข้างเนาะนี่โอเค ทีนี้ไล่ลงมาถึงตัวพระเอกของรองเท้าคู่นี้นะครับก็คือ midsole หรือว่าพื้นโฟมชั้นกลางนั่นเองนะครับพื้นโฟมชั้นกลางยังเป็นโฟมรุ่นเดิมนะครับเป็นซูเปอร์โฟมรุ่นท็อปสุดของ Puma นั่นก็คือโฟม Nitro Elite นั่นเองนะครับโฟม Nitro Elite เนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นไว้นะครับมันเป็นโฟมที่ผมชอบนะมันนุ่มมากเลยกดให้ดูได้ไหมเปลี่ยนสี มันนุ่มมือมากอ่ะแล้วก็มีความเด้งคืนตัวสูงเลยนะคือไม่ยุบเลยนะผมชอบมากนะครับแล้วก็เป็น2ชั้นนะครับโดยที่แทรกกลางด้วยแผ่นคาร์บอนนะครับแผ่นคาร์บอนตัวนี้เจาะให้เห็นด้วยนะ เจาะให้เห็นแผ่นคาร์บอนตรงแทรกกลางด้วยเป็น power plate นะครับแบบเต็มผืน power plate นี่ผมนึกถึง ไม่สิ ต้องบอกว่าตอนที่ใช้ตัว Apex Beat Swift อะครับ ก็ใช้ Power Plate เหมือนกันนะ เป็นชื่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านส้นเนี่ยมันก็จะไล่เป็น step ชั้นๆด้วยนะ ออกแบบได้ดีอะครับ ตัวนี้ดูสวยเฉี่ยวเลยนะครับ แล้วก็ลงมาที่พื้นนะครับ พื้น outsole นะครับ ก็จะเป็น Puma Grip นะครับ ตัว Puma Grip เนี่ยผมยกให้เป็น 1 ใน 3 แล้วกันครับ 1 ใน 3 เลยนะครับ ไม่รู้ว่าอันไหนจะดีกว่านะ แต่ขอให้เป็น 1 ใน 3 ของพื้นเอาโซที่ดีที่สุดสำหรับรองเท้าวิ่งในมุมส่วนตัวของผมนะครับ ก็จะมีเนี่ยแหละ Puma Grip 1 และ 2 ก็คือ Continental ใน Adidas นะครับ แล้วก็ 3 ก็จะเป็น ASICS Grip นะครับ 3 รุ่นเนี่ยผมว่าสุดอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ Puma เบื้องต้นอ่ะใช้มือสัมผัสอ่ะมันดูแบบไม่อึดไม่อาร์ตเท่าไหร่นะ ไม่เหมือนจะไม่ค่อยหนึบอ่ะที่เมื่อกี้ไปลอง test กับกล่องมันก็ลื่นเลยวะ แล้วก็ ลายนะครับ ดูลายของตัวเอาโซนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนรูปหยดน้ำนะ แล้วก็เต็มผืนเลยนะครับ ลักษณะจะช่วยในการจิกพื้นเลย จิกพื้นถนนพื้นยางหรือว่าวิ่งบน track นะครับ ในสนามวิ่งเนี่ยผมว่าน่าจะวิ่งมันเลยนะครับ ก็ให้มาด้านหน้าเรียกว่าได้เต็มเลยนะ เรียกว่าเกือบเต็มผืนเลยเว้นแค่ช่วงกลางนะครับ แล้วก็สมัยนิยมของรองเท้าวิ่งแบบ super shoes นะครับ ก็จะแอบแปะ นี่แปะยางตรงส้นซ้ายขวาไว้อีกนิดหนึ่งนะครับ ก็เปลือยตรงนี้ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นภาพรวมแล้วกันครับอ้อ ลืมเรื่องสำคัญไปได้อย่างไรนะครับ เรื่อง Stack Height นะครับสำหรับ Stack Height ของคู่นี้นะครับ ด้านส้นเท้าจะอยู่ที่ 36มิลลิเมตรส่วนหน้าเท้านะครับจะอยู่ที่ 28มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นรองเท้าคู่นี้ก็จะเป็น drop 8 นะครับ drop 8 ก็เป็น drop ที่วิ่งง่ายๆ วิ่งได้ทุกคนวิ่งสบายๆนะครับ ไม่เค้นไม่คั้นไม่ตึงน่องอะไรจนเกินไป เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่ ผมเชื่อว่าน่าจะวิ่งได้ง่ายนะครับ ส่วนน้ำหนัก เรามาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ คู่นี้จะเป็นไซส์ 9 US 27 เซนติเมตรนะครับ 9 US 27 เซนติเมตรก็คือเป็นไซส์แทบทุกรุ่นที่ผมใส่อยู่เลยนะครับเดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักให้ดู ปึ้ง สำหรับน้ำหนักคู่นี้นะครับจะอยู่ที่ 212 กรัมนะครับ 212 กรัม เดี๋ยวลองอีกข้างหนึ่งไหมเอาข้างสี blue สีน้ำเงินชั่งดูบ้าง ดูดิเท่ากันไหม ประมาณ 211 212 กรัมนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นรองเท้าวิ่งนะครับ หรือว่ารองเท้า racing ที่มีน้ำหนักที่เบานะ น้ำหนักที่ดีมากนะครับ ผมว่าเบาเป็นอันดับต้นๆเลยนะ ที่เบากว่านี้แล้วฮิตๆดังๆ ก็จะเป็น Vaporfly Next Percent 3นี่ครับ ก็จะอาจจะประมาณ 200 หรือ 190 ปลายๆตัวนี้ 211 กรัม ผมว่าเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นรองเท้าวิ่งที่น้ำหนักเบาเป็นต้นๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นน่าลองมากๆ คู่นี้เดี๋ยวไปลอง on feet กันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ลองสวมใส่เจ้า Puma Deviate Nitro Elite 2 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า Feeling นะครับ เรียกว่า Fitting แล้วกัน Fitting ของการสวมใส่นะครับ คล้ายๆในรุ่นแรกเลยนะครับ คล้ายๆยังไงนะครับ นั่นก็คือ มันจะค่อนข้างเพรียวเรียวนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมเลือกตรงไซส์มานะ ไซส์ 9 US ที่ผมใส่อยู่เป็นประจำนะครับ แต่ว่าผมเป็นคนที่หน้าเท้าค่อนข้างกว้างนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น ความยาวมันได้นะ ความยาวเนี่ยเหลือนิ้วโป้งกดแบบ พอดีไหม ไม่ใช่พอดีครับ แทบจะเหลือเผื่อด้วยอ่ะ คือนิ้วโป้งกดลงไปแล้วยังเหลืออีกนิดนึงนะครับ แต่ปัญหาที่เจอก็คือช่วงนี้เลย ช่วงนี้ครับ ช่วงหน้าเท้าตรงบริเวณนี้เลยนะครับ มันมีความแคบนะ เป็นสไตล์ของรุ่นนี้จริงๆนะ ก็ยังแคบเหมือนเดิมนะ ยังแคบเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้าง ฟิตๆแน่นๆตรงนี้หน่อย ถ้าคนเท้ากว้างนะครับ ผมว่าอาจจะมีปัญหากับบริเวณตรงนี้ นะ ซึ่งที่ผมเลือกตรงไซส์เนี่ยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าไปช็อปมาหลายรอบก็ไปทดลองมาใส่แล้วก็ ลังเลเรื่องไซส์นี่แหละที่ยังไม่ได้ซื้อสักทีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องไซส์ด้วยนะครับ เพราะว่าพอเพิ่มไป 0.5 ปุ๊บ ปรากฏว่าบริเวณหน้าเท้าครับมันเหลือเยอะเกินไป ปลายเท้ามันเหลือเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยผมแค่คิดว่า จุดที่บริเวณจะ toe off ไปเนี่ยมันไม่ตรงตำแหน่งตรงจมูกเท้าเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นก็เลือกที่จะใส่ตรงไซส์มากกว่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตรงนี้แหละครับ ตรงกลางเท้าเนี่ย ตรงนี้เลยนะ เข้าไปใกล้ๆได้ไหมตรงบริเวณเนี้ย ตรงเนี้ยแน่นเลยล่ะ แน่นเรียกว่ากระชับจนเรียกว่าแน่นเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องตั้งข้อสังเกตแล้วกันนะครับ ถ้า ท่านใดมีโอกาสลองก่อนดีกว่านะครับ แต่ผมก็ยังแนะนำว่าถ้าในเรื่องความยาวเนี่ยก็ควรจะตรงไซส์นะครับ แต่ว่าถ้าในเรื่องเท้ากว้างจริงๆเนี่ย อาจจะเพิ่มไซส์ก็ได้นะครับ หรือใส่ตรงไซส์ก็ได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้วิ่งไกล ไม่ได้วิ่งยาวมากนะครับ วิ่งสัก10โลเนี่ยผมว่าโอเค แต่ถ้าวิ่งเกินกว่านั้นเนี่ยเท้าขยายอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าอาจจะทำให้อึดอัดก็เป็นได้นะครับ หรือไม่ก็หลีกเลี่ยงรุ่นอื่นไปเลย เดี๋ยวค่อยไปว่าใน EP 2 แล้วกันนะครับ แต่เอาเป็นว่า ความยาวผมว่าดีขึ้น เพราะว่าในรุ่นแรกเนี่ยผมมีความรู้สึกนะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะรู้สึกว่าปลายเท้ามันเหลือสั้นกว่านี้เหลือน้อยกว่านี้แต่ตัวเนี้ยเหลือได้พอดีเลย แต่ส่วนกลางเท้าเนี่ย คิดว่า กว้างกว่าเดิมนิดนึง กว้างกว่ารุ่นแรกนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากยังคง เรียวๆแคบๆเล็กๆเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ โอเคก็ใช้วิธีขยายเชือกเอาหน่อยก็ได้นะครับเป็นเรื่องหนึ่งอันนี้พูดถึงเรื่องไซส์ไปก่อนเลยนะครับ เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องต่อไปคือ feeling ผมเน้นเรื่องการล็อกข้อเท้าเพราะว่าในรุ่นแรกครับปัญหาที่ผมเจอก็คือเรื่องการล็อกกระชับข้อเท้า มันไม่ค่อยล็อกขนาดใส่ตรงไซส์นะครับไอตัวผมมองว่าไอตัวรุ่นแรกนะตัวที่เป็นฟองน้ำมาล็อกข้อเท้าเนี่ยมันอยู่ไม่ตรงจุดอะวิ่งยังไงก็รู้สึกว่าส้นกระเดิดหรือว่า เพิ่มไซส์ไปเนี่ยยิ่งหนักเลยส้นมันจะกระเดิดนะครับส้นมันจะแบบยกล็อกข้อเท้าไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่แต่คู่นี้บอกเลยว่า เอาอยู่ ล็อกกระชับข้อเท้าได้ดีมากครับล็อกติดเลย อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ แตกต่างนะครับ feeling แตกต่างไปจากรุ่นแรกอย่างที่สัมผัสได้เลยนะนั่นก็คือเรื่องการล็อกกระชับข้อเท้านะครับ ส่วน feeling foam ชอบแบบนี้แหละ ชอบแบบนี้แหละเนี่ยแบบนี้เลยนะชอบยังไง ย่ำให้ดูหน่อยไหม เนี่ย นุ่มแล้วไม่ยวบอะครับคือนุ่มจริงนุ่มและเด้งคืนกลับมานะ ลองดูด้านส้นไหม ส้นเท้าส้นเท้า และยิ่งที่ผมบอกนะครับช่วงส้นเท้าอ่ะเขาจะออกแบบเป็นเหมือน ลักษณะเป็นขั้นบันไดหรือไงเนี่ยเป็นชั้นๆเป็น layer ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมันรองรับการลงส้นได้ด้วยนะ มันแบบโอเคเลยอะ นุ่มมาก โฟม Nitro Elite คือเป็นโฟมที่นุ่มสบายมากจริงๆนะเนี่ยชอบตรงนี้แหละชอบโฟมของ Puma นะ โอเคแล้วก็ส่วนบริเวณ กลางเท้าก็ กำลังดีนะครับไม่แคบจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้กว้างมากนะครับแต่ในเรื่องความมั่นคงก็โอเคเลย ผมว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างมั่นคงแล้วก็กลิ้งด้วยอ่ะ ผมว่า feeling การวิ่งเนี่ย จ้าบแน่ๆโอ้โหจ้าบใช้ภาษา เพราะว่ามันมีน้ำหนักเบา นุ่มนะครับแล้วก็มีความกลิ้งด้วยนะอย่างที่บอกคู่นี้ drop 8นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จะเป็นรองเท้าที่ วิ่งง่ายวิ่งสบายๆเลยแต่เดี๋ยวค่อยไปลองอีกทีหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่า เอาเป็นว่า feeling โฟมของรองเท้าคู่นี้เนี่ย เป็น โฟมที่ผมชอบที่สุดอีกรุ่นหนึ่งแล้วกันนะครับก็ยังยกให้1ใน3อยู่ดีนะครับนั่นก็คือ Zoom X ของ Nike นะครับ Lightstrike Pro Lightstrike Pro ปัจจุบันเนี่ยผมน่าจะยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะ คือพอเราวิ่งดีขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าผมไม่ชอบโฟมที่มันนุ่มเกินไปอะครับตัวนี้ก็เช่นกันนะตัวเนี้ยสัมผัสก็คือนุ่ม ถ้าไล่เรียงเรื่องความนุ่มนะครับผมว่า Zoom X คือนุ่มสุดแล้วก็มาคู่นี้นะครับแล้วก็เป็น Lightstrike Pro แต่ปัจจุบันเนี่ยผมกลับน่าจะชอบ Lightstrike Pro ที่สุดนะเพราะว่าเป็นโฟมที่ นุ่มแล้วก็ firm นะครับแล้วก็มีเรียกอะไรเรียกว่าแรงส่งนะครับแรงสะท้อนกลับของโฟมได้ดีเลยนะครับส่วน Nitro Elite เนี่ย ดีอ่ะ มันเป็นโฟม Pebax เหมือนกันใช่ไหมใช่แหละ feeling มันจะคล้ายๆในพวก ถ้า feeling โฟมนะครับก็จะคล้ายๆใน พวกโฟมของ Rocket X2 นะครับเป็นต้นหรือว่าอย่างใน Apex Beat Swift เนี่ยก็คล้ายๆนะfeeling แบบประมาณนั้นแหละครับคือนุ่มแล้วก็ สบาย ไม่ได้รู้สึกกระด้างเท้าอะไรเดี๋ยวไปลองวิ่งอีกทีแล้วค่อยว่ากันนะครับอันนี้ก็เน้นเรื่อง feeling การสวมใส่อันดับแรกเลยก็คือความยาวผมว่าดีกว่าเดิมนะครับแต่ว่าตรงบริเวณกลางเท้ายังคงรู้สึกว่ากระชับแน่นๆไปนิดหนึ่งถ้าคนเท้าเรียวเท้า แคบนะครับใส่ตรงไซส์ได้เลยแต่ถ้าคนเท้ากว้างอยากให้ลองก่อนอย่างผมเนี่ยเป็นคนเท้ากว้างเนี่ยไปลองแล้วลองอีกก็ยังลังเลมาตลอดเลยว่าจะตรงไซส์หรือว่าเพิ่มไซส์ดีแต่สุดท้ายผมคิดว่า ตรงไซส์ดีกว่านะครับการวิ่งน่าจะทำให้รู้สึกว่ากระชับปลอดภัยมากกว่านั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น feeling แรกของการ ทดลองสวมใส่นะครับกับเจ้าตัว Puma Deviate Nitro Elite 2 คู่นี้ เดี๋ยวเอาไปลองวิ่งดู แล้วมาเล่าให้ฟังใน EP 2 ลองวิ่งอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ ทำไมถึงซื้อเหรอ ไปดูท้ายคลิปกันครับ และนั่นก็เป็นความรู้สึกนะครับของการสวมใส่ On Feet รวมไปถึงไซส์ต่างๆนะครับของเจ้า Puma Deviate Nitro Elite 2 คู่นี้นะครับก็ต้องบอกก่อนเลยครับว่าที่ผมแบบชอบนะชอบตั้งแต่รุ่นแรกอะประทับใจมันมานานแต่ว่า เรียกได้ว่าไม่ได้ซื้อสักทีไม่ได้ลองสักทีเนี่ยเพราะว่ามันยังไม่มีโอกาสมันยังแบบ ไปบ้ารองเท้าอื่นๆกันอยู่เยอะนะครับคู่นี้ก็เลยถูกผ่านมาตลอดนะครับแต่ว่าที่ต้องโดนเนี่ยครับเพราะว่า 12 12 เป็นเหตุนั่นเองนะครับ 12 12 เนี่ยตัวโปรโมชั่นของทางเว็บไซต์ Puma นะครับได้ทำโปรโมชั่นเรียกได้ว่า ราคาป้ายลืมเรื่องราคาป้ายคู่นี้จะอยู่ที่ 7,000 บาทนะครับ 7,000 บาท แต่ทาง Puma นะครับทำโปรโมชั่นเหลือ 4,900 บาทนะครับ 4,900 บาทไม่พอ เมื่อซื้อครบ 5,000 เท่ากับว่าเราหาอะไรก็ได้อีก100นะครับหาอะไรก็ได้อีก100ในเว็บไซต์เขาเนี่ย แล้วจะได้ส่วนลดไปอีก 2,500 ผมก็ได้ถุงเท้ามานะครับประมาณ 200-300 บาทเนี่ยบวกเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเทียบมูลค่าคู่เนี่ย ไม่ถึง 3,000 ไม่โดนได้เหรอไม่ต้องคิดนะครับซื้อทันทีนะครับเพราะฉะนั้นมันคุ้มค่ามากๆที่ทำให้ผมถึงได้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่ได้เอามาลองคู่นี้สักทีนะครับก็เดี๋ยวจะเอาไปทดลองวิ่งนะครับทดลองวิ่งทดลองใช้งานระยะหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเอามาเล่าใน EP 2 ลองวิ่งอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าผมมีความรู้สึกอย่างไรบ้างกับเจ้ารองเท้าคู่นี้นะครับคู่ที่ผมเคยยกให้เป็น Best of Super Shoes นะครับเมื่อปี 2022 แต่หมายถึงรุ่นแรกนะ จนเพิ่งได้มาพบรักกับเจ้าตัว Adios Pro 3เนี่ยแหละก็เลยแบบโอ้ อันนั้นคือที่สุดสำหรับผมนะส่วนตัวยังไงคู่นี้เดี๋ยวเอาไปลองแล้วเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันครับว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็จะเอาไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆแล้วก็เอามาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หากถูกใจฝากกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีบ้างไม่ดีบ้างจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบครับสวัสดีครับ กว่าจะได้ลองสักที รุ่น 3 จะมาอยู่แล้วนะ